สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านเข้ามาสู่ช่องของผมโดกุชาเนโกะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครและเนื้อเรื่องสั้นๆในซีรีส์แนวสืบสวนลึกลับและวิญญาณในชื่อ Lockwood and Co บางคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าวิญญาณคือพลังงานหรือสสารประเภทหนึ่งหรือวิญญาณคือสิ่งลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้และวิญญาณก็มีทั้งที่ร้ายและวิญญาณที่ดีและในซีรีส์ที่ผมกำลังจะพาไปรู้จักกับวิญญาณเหล่านั้นพวกเขาจะอยู่ในรูปแบบของวิญญาณร้ายซีรีส์เรื่องนี้ได้รับการกำกับและการแสดงโดยคุณวิลเลียมแม็กเกเกอร์คุณแคทเธอรีนมอนเฮสและคุณโจคอร์นิสโดยซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าและดำเนินเนื้อเรื่องในโลกของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยวิญญาณร้ายมากมายจากอดีตและปัจจุบัน โดยที่มีสำนักงานที่ก่อตั้งขึ้นในชื่อ D-PAC เป็นสำนักงานปราบวิญญาณหลักในโลกของซีรีส์เรื่องนี้ และแน่นอนเมื่อมีวิญญาณร้ายก็ต้องมีคนที่มีความสามารถในการปราบวิญญาณที่พวกเขาเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษบางอย่างภายในโลกแห่งนี้เพื่อสร้างสมดุลซึ่งกันและกันไปรู้จักกับคนแรกของเรากันเลยครับเธอมีชื่อว่าลูซี่คารายสาวน้อยที่น่ารักที่ชีวิตของเธอไม่ค่อยจะราบรื่นเล็กๆน้อยๆและเธอก็ยังเป็นมือใหม่ในเรื่องการปราบวิญญาณที่ขาดไปไม่ได้ก็คือความสามารถในการมองเห็นภาพในอดีตผ่านสิ่งของของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วได้นั่นเองครับถึงแม้ว่าเธอจะเป็นมือใหม่ในด้านการปราบวิญญาณร้ายแต่ความเก่งและมีไหวพริบและความไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนทำให้เธอสามารถก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างมาได้อย่างงดงามมาต่อกับคนที่สองกันเลยครับเขาเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเท่ smart เอามากๆซึ่งทำให้ตัวละครนี้มีความลึกลับและน่าค้นหาเป็นที่สุดและเขายังเก่งทักษะดาบที่ไม่เป็นสองรองใครภายในเรื่องเขามีชื่อว่าแอนโทนีล็อกวูดชายหนุ่มผู้ได้เปิดบริษัทขึ้นมาใหม่โดยใช้ชื่อบริษัทนั้นว่าล็อกวูดบริษัทรับล่าผีซึ่งตั้งอยู่ในลอนดอนมาต่อกับตัวหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องคนที่3ของเรากันเลยครับเขามีชื่อว่าจอร์จคาริมชายหนุ่มผู้ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ชอบที่จะทำการค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาและเขายังเก่งในเรื่องการใช้หัวคิดในการวิเคราะห์แยกแยะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากวิญญาณร้ายทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ขาดไปไม่ได้ก็คือทักษะการทำอาหารของเขานะครับผมบอกได้เลยว่าชายหนุ่มที่ทำอาหารได้นั้นเป็นอะไรที่เท่เอามากๆ โดยในซีรีส์เรื่องนี้จะเน้นไปทางการสืบสวนปมของเรื่องราวสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นในคดีต่างๆที่พวกเขาได้รับว่าจ้างมาทำอีกทีนะครับและที่ขาดไปไม่ได้ก็คือการปราบวิญญาณร้ายด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่สุดแสนจะลุ้นระทึกไปในทุกตอนระหว่างการต่อสู้จนนำพาพวกเขาทั้ง3คนไปสู่เรื่องราวอันสุดแสนจะดำมืดที่ถูกปกปิดไว้นานนับทศวรรษโดยที่พวกเขาทั้ง3คนไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าการสืบสวนคดีของวิญญาณจากคดีเล็กๆในครั้งนี้ที่พวกเขารับมาทำมันจะซับซ้อนและน่ากลัวกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้มากมากมากซะจนจบ8ตอนแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าภาคต่อไปจะมาตอนไหนส่วนเรื่องราวในซีรีส์จะมีถึงแค่8ตอนนะครับแต่เนื้อเรื่องก็เข้มข้นและน่าติดตามเอามากๆวันนี้ผมคงมารีวิวและแนะนำเนื้อเรื่องสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ฟังที่น่ารักท่านใดสนใจ ก็ไปหารับชมกันได้เลยนะครับ ทาง Netflix หรือตามเว็บทั่วไป ถ้ามีตัวละครในอนิเมะหรือซีรีส์และภาพยนตร์ในเรื่องไหนที่ผมได้ดูหรือรับชมแล้วถูกใจขึ้นมาอีก ผมจะหามาแนะนำให้ได้รู้จักไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่มาฟังผมรีวิวหรือแนะนำเนื้อเรื่องสั้นๆจนจบคลิปขอบคุณครับ